กราบสวัสดีครับผมวันนี้ผมจะพาไปดู add-on SplitBlocks กันนะครับผมจะมีอะไรบ้างเดี๋ยวไปดูกันเลย ก่อนจะไปเริ่มกันยังไงฝากกดติดตามช่องกันไว้ด้วยนะครับผมแล้วก็กราบขอบพระคุณผู้สนับสนุนช่องทุกท่านด้วยนะครับพอเริ่มมาแล้วก็จะมีสมุด guidebook มาให้เราเล่มหนึ่งอะเป็นวิธีการ craft ของนะนี่ฮะก็มาเปิดดูกันได้ฮะแต่ช่างมันละกันไปเดี๋ยวเราไปดูสูตร craft กันนะ add-on ตัวนี้จะว่ายังไงดีอะคือผมเคยคิดเล่นๆนะว่ามันควรจะมีบล็อกที่มีสองสีอย่างเงี้ยเข้ามาฮะซึ่ง add-on ตัวนี้สามารถผสมบล็อกได้ฮะ นี่ เห็นไหมฮะ คือข้างนอกจะยังดูเป็นบ้านไม้ปกติ แล้วพอเราเข้าไปข้างในฮะ มันจะเป็นแบบเอ้ย ไม้อีกสีหนึ่ง หรือเป็นคอนกรีตก็ยังได้ฮะ แจ่มปะ เดี๋ยวผมให้ดูนะ เช่นสมมุติว่าเราอยากได้ไม้ข้างนอกดิ เป็นไม้โอ๊กธรรมดาเลย ใช้คู่กับดินเหนียวนะฮะ นี่ใช้คู่กับก้อนดินเหนียว แล้วก็ผสมกับบล็อกคอนกรีต ข้างในผมอยากให้เป็นคอนกรีตสีขาว นี่ครับ เราก็เอาเข้ามาโต๊ะครับอย่างนี้ได้เลยปึ๊บปึ๊บ นี่เห็นไหมมันผสมฮะ คือเราสามารถผสมบล็อกได้แทบทุกชนิดเลยฮะทำเป็นแนวตั้งก็ได้ นี่แนวตั้ง แล้วก็นี่แนวนอนฮะ <laughs> คือเจ๋งสุดๆเลยอ่ะ เนี่ยเห็นไหมข้างนอกก็ยังเป็นไม้ข้างในเป็นคอนกรีตฮะก็สายตกแต่งอ่ะผมว่าน่าจะชอบแน่ๆฮะ add-on ตัวนี้ยังไงสายตกแต่งผมคิดว่าน่าจะโดนฮะโอเคฮะแล้วก็เดี๋ยวลองไปผสมบล็อกอื่นให้ดูอีกฮะคือมันโหมันเยอะจริงนะ นี่ผสมได้หมดเลยไม้โอ๊กกับคอนกรีตอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยเห็นไหมไม้สองสีก็ยังได้โอ้โหนี่นี่เห็นไหมมันสลับอย่างนี้เลยฮะโอ้โหยังแจ่มและก็สามารถทำบล็อกแนวตั้งได้ด้วยนะแป๊บหนึ่งเดี๋ยวผมขอเก็บของก่อนทุกบล็อกอ่ะสามารถเอามาทำแนวตั้งได้โดยการใช้บล็อกไม้แล้วก็กระจกเห็นไหมมันจะกลายเป็นแนวตั้งแทนนะอืมนี่ทุกอันเลยแม้กระทั่งแบบเนี่ยบล็อกหินอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะนี่เดี๋ยวผมให้ดูปึ๊บอ่ะแล้วก็ใส่กระจกเห็นไหมเป็นแนวตั้ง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 อย่างนี้เลยฮะแล้วก็ผสมได้อีกเช่นกันฮะนี่ปึ๊บอ่ะอิฐใช้อิฐกับบล็อกไม้ก็ได้นี่ทุกสีเลยอ่ะโอ้โหคือแบบสายตกแต่งอ่ะยังไงก็น่าจะชอบ <laughs> แค่เห็นก็แบบโอ้โหเยอะแล้วอ่ะแทบจะแบบตามใจเรานึกแล้วนะเราอยากได้แบบอ่ะสมมุติว่าเราอยากได้ไม้ใหม่อ่ะ pale garden ผสมกับเชอร์รี่ได้เหมือนกัน <laughs> ดูดิเห็นปะแทบจะตามใจนึกเราแล้วอ่ะมันผสมได้แทบทุกแบบแล้วนะเออเจ๋งอะแล้วก็เดี๋ยวผมให้ดูไอ้นี่ดีกว่านะผมเปิด game mode ให้ดูดีกว่าฮะนี่คือบล็อกที่เขาเพิ่มเข้ามาฮะดู โอ้โห เป็นพันบล็อกฮะ ผมบอกเลย ประมาณพันเจ็ดร้อยบล็อกนะ พอผสมสีแล้วอ่ะ มันสลับสีไปสลับสีมา ได้ทั้งหมดพันเจ็ดร้อยบล็อกนะฮะ คือเยอะแบบเยอะมากๆ ผสมกับเรซินได้ด้วยนะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยเรซิน โอเคไหนดูสิ นี่ฮะ โอ้โห เกิน แล้วก็อันนี้คือบ้านตัวอย่างที่ผมทำไว้แล้วนะ ก็ให้ดูชัดๆอีกรอบหนึ่งอะ อืมอย่างแจมสำหรับ add-on ตัวนี้ผมก็ไม่รู้จะให้ดูอะไรมากอะฮะ เพราะว่ามันคือการสลับบล็อกไปสลับบล็อกมา ซึ่งมันเหมาะกับสายตกแต่งอะเนี่ยดูดิ มันเยอะมากเลยฮะ พันกว่าบล็อกอะพันเจ็ดร้อยเกือบสองพันบล็อกอะซึ่งผมคงไม่ได้เอามาตั้งให้ดูฮะ เพราะว่าดูดิ ตั้งให้ดูยังไงอะ <laughs> คงได้แค่เปิดให้ดูผ่านๆอย่างนี้แหละฮะ ดูดิ โอ้โห อย่างเยอะเลยฮะ ทั้งแนวที่เป็นแนวตั้ง ตั้งคู่ แล้วก็ที่เป็นแนวนอนแบบสองสี เยอะเกินไป เยอะแบบไม่รู้จะเยอะยังไงแล้วอ่ะ โอ้โห แล้วก็นี่ฮะ แนวตั้งแบบเดี่ยว <laughs> เยอะจริง โอเคครับผมสำหรับ Add-on SplitBlocks ก็จะมีประมาณนี้นะครับผมยังไงจะชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือคอมเมนต์กันไว้ที่ใต้คลิปก็ได้นะครับผม แล้วก็กราบขอบพระคุณผู้สนับสนุนช่องทุกท่านด้วยนะครับ ยังไงไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย